สภาพบุคคลเริ่มตั้งแต่คลอดอยู่รอดเป็นทารกสิ้นสุดเมื่อตาย เพราะฉะนั้น2 เดือนยังไม่มีสภาพบุคคล แป๊บนะคะอาจารย์ขอทำ เขาให้มาตั้งอะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งนะคะ2 เดือนยังไม่มีสภาพบุคคลค่ะ เพราะนั้น2 เดือนยังไม่มีสภาพบุคคล ได้ทำยังไงอาจารย์เนี่ยลูกของสามีดิฉันจริงๆนะ ก็ต้องรอให้คลอดค่ะแล้วก็ไปยื่นฟ้องเอา ตรวจ DNA กันไปว่าเป็นลูกโดยพฤติกรรมพฤติการไปแบบนั้นค่ะ ต้องรอให้ลูกเกิดมาก่อนแล้วก็ไปยื่นฟ้องต่อศาลจะแบ่งทรัพย์จะให้เป็นทายาทของสามีที่เสียชีวิตน่ะอันนี้คือกรณีที่ อายุยังน้อยแล้วแยกกันไปเพราะฉะนั้นคนเรามันไม่แน่เลยนะทุกท่านที่มาฟังอาจารย์เนี่ยมรณานุสติค่ะ เตรียมความพร้อมไว้ดีกว่า ถ้าเรารักคู่ชีวิตของเราก็เนี่ยแฟร์ๆกันเลยอยู่กัน2 คนสามีภรรยาเนี่ยทำมาหากินมาด้วยกันที่บ้านรถให้เป็นชื่อด้วยกัน